สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุล ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมครับในงานเข้าปริวาสกรรมครับณวัดภูพนมดีตำบลหนองไฮอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นวัดที่อยู่บนภูเขาเล็กน้อยนี่ครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวัดภูหินล้านก้อนนี่ครับภูพนมดีครับ ก็เป็นงานเข้าปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมครั้งที่ 4 ครับระหว่างวันที่ 13 ถึง 23 ตุลาคม 2568 ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมรักษาศีลบริสุทธิ์วันนี้ก็ได้มี ครับพระเดชพระคุณท่านได้มา พบปะเทศนาให้แล้วโดยมีนายพงศักดิ์ ธีรภักดิ์จินดาหรือ ครับประธาน กองทุนฟื้นฟูเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมคณะได้เดินทางมาร่วมเป็นประธานในจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโดยมีสว่างพังเกิดครับ วัจกรก็ได้นำพากล่าวไหว้พระรักษาศีลบริสุทธิ์ในเบื้องต้นครับมีพระอาจารย์สุวัฒยา ทิโปครับเป็นเจ้า สำนักเจ้าอาวาสอยู่แห่งนี้ครับก็ได้นำพาคณะ กับสงฆ์หลายหมู่ได้ครับปฏิบัติได้ ครับโดยแต่ละวันก็จะมี พระเกจิอาจารย์ได้มา ครับ เทศนาโดยมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเสนางคณิคมก็จะเป็น ครับ องค์ที่แสดงธรรมเทศนาในครับ วันต่อๆไปครับนี่ก็เป็นงานเข้าปริวาสกรรมครับในการปฏิบัติธรรมรักษาศีลบริสุทธิ์อุบาสกอุบาสิกาก็ได้มาร่วม ครับปฏิบัติธรรมเพื่อ รักษาศีลบริสุทธิ์ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ระหว่างวันที่ 13 ถึง 23 ตุลาคม 2568 ก็เชิญชวนครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง หรืออยากจะมาร่วมทำบุญถวายน้ำปานะมาร่วม ครับปฏิบัติธรรมก็มาได้ครับ ถนนก็มา ครับสะดวกมีไฟส่องสว่างยามค่ำคืน โดยครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ ครับก็ได้พัฒนามีไฟส่องสว่าง ครับในยามค่ำคืนขึ้นไปบน ครับภูพนมดี หรือเจดีย์พนมดีครับเจดีย์หิน ล้านก้อนแห่งนี้ก็เชิญชวนครับพี่น้องประชาชนมาร่วมทำบุญครับ
วัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง